น้องเวหานอนกลางถนนเลย จะไปยังไงล่ะทีนี้
สวัสดีตอนเช้าครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้วัยรุ่นหลงป่า ตื่นเช้านะฮะเอาจริงตื่นตั้งแต่ ตี 5:30แล้วนะครับ แต่ เขาใหญ่สว่างช้ามาก ตอนนี้ก็7 โมงเกือบครึ่งแล้วครับ ยังไม่สว่างเลย ก็สว่างแล้วแต่ว่ายังอึมครึมอยู่ ตอนนี้เราก็อยู่บนเขาใหญ่นะครับ เมื่อคืนเรานอนที่นี่ อยู่แถวแถว ดงกระทิง ดงยางนะครับเพื่อนๆ เช้านี้เรายังไม่เจออะไรนะครับ แต่ว่าร่องรอย พี่ช้างน้องช้างคุณแม่พังเยอะมาก แล้วก็ ลาดตระเวนนะครับ ขับรถไปดูเรื่อยๆว่า จะเจออะไรหรือเปล่า ค่อยๆขับไปนะครับเพื่อความปลอดภัย โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็มาปักหลักรอที่แถวดงยางนะครับทุกคน ก็ ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ รอยก็ไม่มีเสียงก็ไม่มีนะครับวันนี้ ช้างเอ๋ยหลับไปแล้วนะฮะ ส่วน คนติดเที่ยวก็นั่งอยู่ข้างหลัง ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยนะครับ ช้างเอ๋ยหลับนะครับ อากาศวันนี้อบอ้าวมาก อันนี้คือดงยางนะครับเพื่อนๆ จอดแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะวนขึ้นไป แถวแถวโป่งอาจารย์แมว ถ้าไม่เจอก็จะไป ทุ่งกวางเขาเขียวประมาณนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มัน ช้างอาจจะหลับอยู่ก็ได้ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เรายังไม่เจอช้างนะครับวันนี้ ก็ เป็นเวลาที่ต้องนั่งรอนะครับ อยู่ตรงโป่งผาตะแบกนะครับกม35ไม่ได้นั่งรอคนเดียวนะเนี่ยอันนี้ก็คือคนติดเที่ยวนี่ ช้างเอ๋ยนะฮะ แล้วก็พี่ๆนะครับ <laughs> ช้างเอยช้างเอยเซ็งแล้วครับ ช้างไม่ออก ช้างเอยหรือช้างหายมีคนแซว สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ต้องลงจากเขาใหญ่แล้วนะครับ เป็นเวลานี่ 5:44 นาทีนะครับ ก็เราต้องลงเพราะว่ามันจะกลัวมันค่ำนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไม่เจออะไรเลยทั้งวัน แห้วตามระเบียบ ทำไมหัวเราะแบบนั้นหัวเราะแห้งๆ ก็เราจะขับลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อากาศเย็นเริ่มเย็นแล้วนะครับ 25-26 องศา เดี๋ยวเรามาลุ้นไปเรื่อยๆนะครับว่า วินาทีสุดท้ายก่อนที่จะค่ำเราจะเจออะไรหรือเปล่า ก็ขับรถไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนและสัตว์ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ อากาศก็เริ่มแห้งแล้งใบไม้ร่วงเต็มเลย แม่พังพ่อพายก็ขึ้นมาข้างบนเยอะนะครับ เพราะว่าด้านบนมีแอ่งมีแหล่งน้ำมีแอ่งน้ำใหญ่ด้วย มีแหล่งน้ำเยอะ มีสระน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆรถโล่งมากนะครับ ไม่มีรถเลย ตอนนี้ถึงกม.30แล้วนะครับ โชคดีที่วันนี้ยังสว่างนะ ช่วงนี้ก็มืดช้านะครับ ยังดีว่าสว่างอยู่ แอดก็ค่อยๆไปนะครับการแห้วมันทำให้เราเติบโตนะครับ จนลืมเวอร์ชันเดิมไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่คนละเพลง <laughs> คนละเพลงนะครับเพื่อนทุกโค้งนี่หัวใจจะวายนะเพื่อนๆแบบอยากให้พ่อพังเอ้ยไม่ใช่ อยากให้แม่พังมายืนอยู่ข้างทางหรือพ่อพายมายืนอยู่ แต่ว่าเข้าโค้งทุกโค้งก็ต้องแบบช้าๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเจอจริงๆนะช้าง เราก็จะเบรกไม่ทัน แล้วก็ เพราะว่าเขาชอบออกมาค่ำๆแบบนี้นะครับสวยจัง อากาศดีมาก วันนี้อากาศโปร่งใสนะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับเพื่อนๆโอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าแอดจะส่งท้ายวันนี้จะเจอช้างหรือเปล่า หลังจากแห้วมาทั้งวัน โอเคครับเพื่อนๆ เจอกันครับ บ๊ายบายโกโก้
เพื่อนๆครับ หลังจากที่เราขับรถเลยโค้งมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็มาเจอโขลงช้างป่ายืนอยู่ตรงณจุดนี้ก็คือก่อนถึงดงกระทิงนะครับเพื่อนๆ ช้างตัวซ้ายมือสุดที่เราเห็นคือพี่หนูวินนะครับ แล้วก็ตัวขวามือสุดตัวใหญ่คือแม่ด้วนนะครับทุกคน ตรงกลางคือน้องเวหาครับ มุ่งหน้าเดินออกมาจากป่า 1 2 3 4 5 ตอนนี้ที่เห็นมีอยู่ 5 ตัวนะครับ เป็นแม่ด้วนน้องเวหาพี่หนูวิน แล้วก็จิลิตน้อย แล้วก็มีพลาย1ตัวอยู่ในโขลง ซึ่งเราไม่ทราบชื่อนะครับว่าเป็นตัวไหน แต่แอดมินคิดว่าช้างไม่หมดแค่นี้แน่นอน อาจจะมีหลงเหลืออยู่ในป่าอีก แต่ว่าแค่ออกมายังไม่หมด ซึ่งแอดมินก็จอดรถห่างจากเขานะครับ คือหลังจากเจอเขายืนก็ใกล้อยู่นะครับ ประมาณสักประมาณ 40 เมตร แต่ว่าแอดมินก็ถอยรถออกมาห่างจากเขาประมาณเกือบ100 เมตร แล้วก็ใช้กล้องซูมเข้าไปไม่กล้าผ่านไปนะครับ แม่พังออกมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับเพื่อนๆ ตัวใหญ่มาก ยังไม่หมดจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับแอดมินขับรถลงมาเจอโขลงช้างป่า ระหว่างลงจากเขาใหญ่ก็ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับทุกคน เพราะว่าแม่ๆยืนขวางถนน แล้วก็แอดมินก็ได้โทรเรียกพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วครับ เพราะว่าน่าจะมีรถอีกหลายคันที่ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ที่ไม่สามารถลงได้เพราะตอนนี้เพิ่ง6 โมง ก็จะมีรถขึ้นมาจากด่านเนินหอมด้วย แล้วก็มีรถลงมาจากด้านบนลงมาด้านล่างด้วยนะครับ ฝั่งนู้นแอดว่ามีรถติดอยู่แน่ๆเลย แต่ว่าเนื่องจากเป็นโค้งนะครับ ก็เลยมองไม่เห็น หลังจากนั้นแม่ที่ออกมาทีหลังก็เดินมาสมทบแม่ด้วนและน้องเวหานะครับ แม่ๆคงคุยกันอยู่ว่าจะเดินไปไหนดี แต่แอดมินก็อยู่ห่างจากเขามากๆเลยนะครับ ประมาณเป็น100 เมตร เพื่อความปลอดภัย จากนั้นแม่ที่เดินตามออกมาทีหลังก็เดินข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฝั่งที่แอดมินอยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็เดินอย่างใจเย็น สังเกตอารมณ์ไม่ได้ดุร้ายนะครับเพื่อนๆ คิดว่ามีช้างอยู่ในป่าอีกนะครับ ซึ่งลักษณะที่เขายืนอยู่กลางถนนแบบนี้ แล้วก็เดินไม่ห่างจากจุดที่ออกมา ก็แสดงว่าเขาอาจจะรอโขลงที่อยู่ด้านในก็เป็นได้ เพื่อนๆเห็นน้องเวหาไหมครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็พี่หนูวินประกบข้างไม่ห่างเลยนะครับ จากนั้นก็เป็นแม่ด้วนปิดท้าย คิดว่าช้างฝูงนี้นะครับ หรือว่าโขลงนี้ก็คงเดินมาทั้งวันนะครับ ตอนนี้เขาก็มายืนอยู่ริมถนนนะครับเพื่อนๆ แอดว่ามีช้างอยู่ด้านในอีกแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เสียงช้างร้องมาจากด้านใน เสียงหักไม้น่าจะยังไม่หมด โขลงช้างโขลงนี้เดินทางไกลมากๆ เมื่อคืนน่าจะเดินทั้งคืน เพราะว่าเมื่อวานมีคนเจอเขาอยู่อีกจุดจุดหนึ่ง แต่ว่าวันนี้มาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ก่อนหน้านี้แอดไม่คิดเลยนะครับ ว่าเขาจะมาโผล่ตรงนี้ เพราะว่าไม่มีสัญญาณว่าเขาจะอยู่แถวนี้เลยนะครับ ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นเลย ตอนนี้อากาศก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เราก็ยังไปไม่ได้ พี่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ สาเหตุที่เจ้าหน้าที่มายังไม่ถึงเพราะว่าอีกที่หนึ่งนะครับ ไม่ไกลจากตรงนี้ประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับ ตรงโป่งอาจารย์แมว มีช้างพลายเมฆาฟ้าแวบๆ แล้วก็พี่หลงอยู่ ตรงนั้นรถก็ติดเช่นกัน เพื่อนๆครับ ช้างน้อยนอนแล้วครับผม เห็นไหมครับ เขานอนลงตรงใต้ท้องแม่ด้วนเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เวหาที่อยู่ซ้ายมือตอนนี้ก็อาการเหมือนจะง่วงแล้วเหมือนกันเนี่ยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นจิริตน้อยก็ขาอ่อนแล้วนะครับ แอดว่าเขาน่าจะเหนื่อยแน่ๆเลย น่าสงสารแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ช้างน้อยก็คงจะเหนื่อย จิริตน้อยก็คงจะเหนื่อยนะครับ ดูน้องเวหาไปปลุกพี่นะครับ พี่อย่าเพิ่งนอนสิ น้องเวหาง่วงด้วยเลยนะเนี่ย เห็นพี่นอน น้องหนูวินก็ยืนดูน้องเวหาอยู่ไม่ห่างนะครับ เขาเป็นพี่เลี้ยงที่ดูแลน้องดีมากๆเลย
พี่ต้าเขากดอะไรไว้ไม่รู้เนี่ยพี่แซมถ่ายไม่ได้
ส่วนจิริตน้อยอีกหนึ่งตัวก็เดินวนไปเดินวนมานะครับ
มากดโหมดถ่ายได้ไหม
สาเหตุที่เขาไม่ไปไหนเพราะว่าจิริตน้อยง่วงนี่เองแอดรู้แล้ว
เขากดอย่างเดียวเหรอ
เพราะว่าปกติเวลาเขาออกมาแบบนี้เขาก็ต้องเดินต่อนะครับ แล้วก็จุดที่แอดมินอยู่ไม่ได้มีคนเยอะเลย มีรถอยู่ไม่กี่คันนะครับ แล้วก็ทุกคนอยู่ไกลมากๆ ปกติเขาต้องเดินต่อแล้ว ตอนนี้เขาก็นอนอยู่กลางถนนสงสัยจะง่วงมากๆนะครับ จะได้ไปไหนไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> สงสัยจะนอนยาวนะครับ เพราะน้องเหนื่อยมาก ดูสิครับพฤติกรรมช้างป่านะครับ เวลาที่เด็กๆนอนแบบนี้ คุณแม่เขาจะยืนคร่อม แล้วก็พี่เลี้ยงจะยืนคร่อมไว้นะครับ ก็เป็นการรักษาความปลอดภัย ก็คือเด็กๆก็ต้องปลอดภัยส่วนแม่ๆก็ต้องยืนเฝ้านะครับเพื่อน
ผมไม่รู้เลย นับอยู่นะอะไรไม่รู้เนี่ย
ๆ เคยมีครั้งหนึ่งแอดมินเคยเจอ
ตะกี้ตอนชูวงเสียดาย
อุ้ยนอนนอนนอน <laughs> ตัวนี้ก็จะนอนอีกด้วยเหรอ ไม่ล้มลงเกือบนอนแล้วนะครับ อ้าว มองไปอีกครั้งหนึ่ง เวหานอนแล้วครับเพื่อนๆ เวหานอนอยู่ใต้ท้องพี่หนูวินนะครับ หนูวินหรือเจ๊สร้อยสุวรรณนะครับ แต่ว่าแอดมินชอบชื่อหนูวินมากๆ น่ารักดี ตอนนี้เวหาก็นอนอีกแล้วนะครับ เพื่อน นอนอยู่ใต้ท้องพี่หนูวิน แล้วก็แม่ด้วนเลย แม่ด้วนก็ยืนเฝ้าไม่ห่าง
หานอน
อ้าว อีแม่ อีแม่ทำไมอึโชว์อย่างนั้นล่ะครับ แม่บางอีกตัวหนึ่งทั้งฉี่ทั้งอึก๊อกน้ำแตกนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอครับคุณแม่ ถ้าลูกนอนอยู่ใต้ท้องไม่อยากจะคิดสภาพเลย คงได้สระผมกันทั้งโขลงนะครับ นี่ก็คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติมากๆของช้างป่า เขาชิงช่องนะครับ แล้วก็มีอื้อออกมาด้วย
หลังนี่
จิริตน้อยก็มองดูแม่นะครับ แล้วก็เห็นน้องเวหากับจิริตอีกตัว นอนอยู่ใต้ท้องพี่หนูวิน แล้วก็นอนอยู่ใต้ท้องแม่ด้วน อย่างสบายใจเลยนะครับ
ห้องน้ำแล้วแหละไฟฉายอะ
สาเหตุที่เขานอนบนถนนแบบนี้เพราะว่า
มนุษย์มันนอน
หลายครั้งที่แอดมินเจอนะครับแอดมินเคยขึ้นแต่เช้าแล้วเจอเขานอนถนนทั้งโขลงเลยมีแค่ช้างตัวเดียวนอนอยู่ตรงกลางเอาไว้หาจะตื่นแล้ว ก็เพราะว่าถนนนะครับเป็น ที่ที่โล่งสะอาดนะครับผมแล้วก็ เรื่องอุณหภูมิก็มีส่วนนะครับเพราะว่าในป่าค่อนข้างที่จะหนาวเย็นแล้วก็มีความคันมีไม่สบายผิวหนังนะครับช้างหลายๆตัวเวลาเขา รู้สึกปลอดภัยเวลารู้สึก
ไม่มีคนลง
ว่าเขาสบายใจนะครับ เขาก็จะนอนบนถนนเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถนนอุณหภูมิอุ่นนะครับกลางวันเนี่ย ดูดความร้อนไว้ทั้งวันแล้วก็พอมาตกมาช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนอากาศเริ่มเย็นลง
โขลงแม่ด้วนนะครับ น้องเวหาก็นอนอยู่กลางถนน
เขาก็จะรู้สึกอุ่นนะครับแล้วก็เขาจะรู้สึกปลอดภัยด้วย ตอนนี้ รอเจ้าหน้าที่มานะครับเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ติด อีกโขลงหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่าเป็นโขลงพลายนะครับคำว่าโขลงพลายหมายถึงว่าเป็นช้างพี่เมคากับช้างพี่หลงกำลัง หยุมหัวกันแล้วก็หงุดหงิดฟึดฟัดอยู่ตรงป่องอาจารย์แมวซึ่งตรงนั้นได้ยินข่าวว่ารถก็ติด
ใช่
มากๆไม่สามารถเดินทางต่อได้ ตรงนี้ก็ติดครับ ตอนนี้ไปต่อไม่ได้แต่ว่าเรามีความสุขมากๆเลยครับที่ เราได้ติดการจราจรของเจ้าของบ้านทุกคนมีความสุขที่จะรอแต่ว่าทุกคนก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดนะครับเพื่อนๆเราต้องไม่ประมาทโดยเฉพาะการรักษาระยะห่างเราต้องอยู่ห่างอย่างน้อย พี่ๆบอกว่าอยู่30เมตรนะครับแต่ว่าแอดมินบอกว่า30เมตรนี่ยังต่ำไปนะครับอย่างน้อยเราก็ต้องอยู่เป็น100เมตรเลยสำหรับช้างโขลงแบบนี้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับช้างมี4ขาส่วนมนุษย์เรามี2ขา เวลาช้างวิ่งวิ่งเร็วมากๆส่วนเราอาจจะวิ่งไม่ทันหรือเราอาจจะล้มได้หากเขาอารมณ์เสียหงุดหงิดหรือเปลี่ยนใจขึ้นมา เย้เจ้าหน้าที่มาแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงมาแล้วนะครับจากโป่งอาจารย์แมว หุยมหัศจรรย์มาก
เขาก็ค่อยไปเนาะ
ช้างโขลงเขารู้นะครับว่าเป็นรถเจ้าหน้าที่เขาไม่เกลี้ยกล่อมเลยเขาก็หลบให้นะครับเดี๋ยวพี่ๆเจ้าหน้าที่น่าจะไปกลับรถมาแล้วก็ ดูนะครับแอดมินก็เตรียมตัวไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ชมจนถึงตรงนี้ขอให้มีความสุขแล้วก็ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับชอบไม่ชอบพิมพ์บอกแอดมินด้วยนะขอบคุณครับวัยรุ่นหลงป่าเดี๋ยวแอดมินเตรียมตัวไปแล้วนะครับ bye bye แม่ด้วน bye bye น้องเวหา bye bye จิลิตน้อยทุกตัวแล้วก็ขอบคุณโขลงแม่ด้วนที่ออกมาให้เราได้ชมในวันนี้เกือบแห้วแล
ไม่ไหวแล้ว ไปได้ยัง พอหรือยัง
้วขอบคุณครับ bye bye ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่มาด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเค เอานะแล้วนะ ปิดแล้วนะ
หน่อยนึง หน่อยนึงหน่อยนึง
อ่ะโอเค โอเค
มันกินนมอยู่เนี่ย
โอเค